ฟังครูนะทุกคน
ครับ
ไม่มีความสำเร็จใดที่มาง่ายๆฟังนะไม่มีความสำเร็จใดหรอกมาง่ายๆที่วันนี้คุณวิ่งเป็นหนูติดจั่น ที่วันนี้คุณ กำลังบ้าบอคอแตกกับสิ่งที่มันไม่ได้ดั่งใจ ทำไมฉันขายไม่ได้เลยวะ ฉันก็แม่งทำสุดตัวแล้วนะ คนอื่นแม่งทำไมแม่งได้ทุกวันทุกวันทุกวันมันเกิดอะไรขึ้น อะไรวะเดี๋ยวก็เจอบททดสอบเดี๋ยวก็เจอปัญหา ทำไมมันไม่ได้เหมือนคนอื่นกูก็ทำมาทุกอาชีพแล้วนะเปลี่ยนมาตั้ง 20-30 แบรนด์แล้วนะทำจนก็ไม่ได้เคยหยุดเลยเมื่อไหร่กูจะมีเงินแสนเงินล้านคุณฟังนะไม่มีความสำเร็จใดง่าย แต่ฟังดีๆนะคะทุกคน เราวิ่งขนาดนี้เรายังวิ่ง ทำขนาดนี้วัวตายควายล้มเรายังทำทำไมแกอีกแค่ต่อสู้กับการสวดมนต์นั่งสมาธิคุณเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทำทั้งสองอย่างในเวลาอันสั้นแล้วขยายเอา ฟังนะทุกคน ชีวิตเราไม่ได้เหลือยาวถึง100 ปี เราใช้มันมาแล้วครึ่งหนึ่งบางคนเกินครึ่งบางคนถึงปลายชีวิตแล้ว อย่าประมาทค่ะ คุณเชื่อไหมการสวดมนต์ต่อสู้กับสิ่งนี้ บุญสูงมาก อันนี้คือเรื่องจริงนะคะบุญสูงมากต่อสู้ทุกวันเหมือนครูค่ะต่อสู้ต่อสู้ต่อสู้จนในที่สุดอะค่ะเขายอมจำนนเขาจะไม่ทำให้เราง่วงเขาจะไม่ทำให้เราคันเขาจะไม่ทำให้เราสับประงกเขาจะไม่ทำให้เราขี้เกียจ
อืม
เพราะเราต่อสู้ได้แล้วมันเหมือนวินัยอะที่บอกว่า ต้องทำแบบนี้ค่ะ
ใช่
คุณรู้ไหมว่าสิ่งนี้มันจะเกิดอะไรอันนี้เอาจากตัวเองนะไม่ได้ไปก๊อปปี้ใครมา พอเราสำเร็จจากเรื่องแบบนี้ค่ะการทำธุรกิจของเราสำเร็จง่ายมาก อยู่ๆมีคนทักซื้อของอยู่ๆมีคนขอเปิดบิลอยู่ๆมีคนเอาเงินมาให้อยู่ๆคุณเชื่อครูมันจะเป็นแบบนี้จริงๆ
อืม
ถ้าไม่เชื่อครูถึงบอกว่าปี65ไม่ต้องรอเริ่มวันนี้แหละแต่หมายถึงปักหมุดเลยปี65ทั้งปีลองสวดมนต์มันทั้งปีส่งบุญมันทั้งปีอยากนั่งสมาธิก็นั่งทั้งปีอะไรก็ตามอะค่ะไม่ต้องไปสาบานไม่ต้องไปบนบานศาลกล่าว พูดกับใจตัวเองแค่ สิ่งหนึ่งที่พระครูบาอาจารย์เราบอกเนาะ3บทที่คุณห้ามขาดเลย แต่เริ่มจากบทเดียวก่อนนะคะเริ่มจากบทเดียวก่อนอันนี้คือก็เหมือนฝึกไปพร้อมๆกับครูตั้งแต่เมื่อ8ปีที่แล้ว ครูบาอาจารย์บอกว่านะโมขาดไม่ได้นะโมตัสสะ3จบขาดไม่ได้นะคะแล้วต้องมาเริ่มที่ถ้าสมมติว่าเราไม่รู้บทไหนเลยฟังนะคะเริ่มที่อิติปิโส เริ่มจากอิติปิโสทีนี้ก็เริ่มมาพาหุง
อืม ครับ
นะคะเพราะได้ยินบางอย่างเพราะได้ฟังบางอย่าง
ที่ขาดไม่ได้คือพระคาถาเรียกทรัพย์
สัมปจิตฉามินะคะทุกคนห้ามขาดนะคะพุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะนะคะ
<laughs> นะฮะ <laughs> เฮ้ยแต่บางคนเนี่ย เริ่มสตาร์ทด้วยบทเนี่ย มาก่อนเลย
เสร็จแล้วค่ะเราก็มาเติมด้วยชินบัญชรเพราะเราก็ไปได้ความรู้อีกแหละว่าชินบัญชรนะถ้าสวดนะสำเร็จ ชินบัญชรนะคะเป็นบทที่แบบโอ้โหปราบมารเลยเป็นบทที่แบบว่าร้อนเย็นแบบทุกอย่างค่ะ3บทเนี้ยอิติปิโสพาหุงแล้วก็ชินบัญชร3บทเนี้ยเป็นคาถาที่แบบว่าครบองค์จักรพรรดิอะค่ะ แล้วค่อยมาเสริมคาถาจักรพรรดิ
อืม
คาถาเทพเทวดาอะไรก็ว่ากันไปอันนี้แล้วแต่ความเชื่อเลยนะคะบางคนเชื่อเรื่องการสวดมนต์เรียกทรัพย์ก็สวดเรียกทรัพย์บางคนเชื่อในเรื่องขององค์พระอุปคุตขอพรพระอุปคุตสวดไป
อืม อืม
บางคนเชื่อในเรื่องขององค์เทพองค์ไหนก็สวดบางคนเชื่อเรื่องของพระพุทธเจ้า5พระองค์ก็สวดบางคนเชื่อเรื่องของอะไรนะ
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณก็สวดเห็นไหมแต่สิ่งที่ครูอยากจะให้คุณด้วยใจของครูจริงๆเลยก็คือ
ครับ
เช้าคืนนี้เราเหนื่อยเราง่วงเราเดินทางเราสารพัดเลยเราไม่ไหวเราจิตตกหรืออะไรก็ตาม สวดเถอะค่ะสักบทหนึ่ง นะโมอย่าให้ขาดบทสวดอย่าให้ขาดสักบทหนึ่งแล้วแผ่บุญนะคะอโหสิกรรมแผ่บุญอย่าให้ขาดเช้าขึ้นมาเติมไปอีกบทหนึ่งนะคะนะโมปุ๊บ3จบเติมอีกบทหนึ่ง คุณคะ ทำแบบใจสบายเบาอานิสงส์แห่งบุญเติมเติมเติมวันหนึ่งคุณจะขาดไม่ได้สักบทเลยคุณเชื่อครูเพราะครูเจอมากับตัวเพราะฉะนั้นทำไมครูถึงมาบอกพวกคุณให้เติมบุญเพราะกรรมยังคงมีอยู่แต่ตามบุญไม่ทัน เงินก็จะงอกเงยงอกเงยงอกเงย ทุกอย่างค่ะมันจะงอกเงยเพราะกรรมไม่ทันเข้าใจเนาะแต่ถ้าวันนี้เราประมาทในบุญประมาทบุญก็ไม่ทำชีวิตฉันดีแล้ว ฉันไม่สวดแล้วฉันไม่นั่งแล้วฉันไม่ทำบุญแล้วชีวิตฉันดีทุกมิติอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าประมาทในบุญนะคะเมื่อไหร่กรรมตามทันคุณเอ้ยมันให้ผลจนน่ากลัวฝากไว้ค่ะทุกคนไม่มีใครดีที่สุดไม่มีใครดีมาตั้งแต่เกิดไม่มีใครทำอะไรสำเร็จมาตั้งแต่เกิดแต่เราโชคดีที่เราเกิดมาแล้วเรามีวันนี้เพราะฉะนั้นสร้างวันนี้ให้เป็นผลในอนาคตให้ได้
ครับ
เริ่มต้นวันนี้ไม่สายค่ะแล้วเราจะเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนากันต่อไปสำหรับวันนี้ครูกับบอสไปแล้วบ๊ายบายสวัสดี
ครับ สวัสดีครับ